ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ ไปกันที่วัดควนลัง ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลานะครับ ไปดูบรรยากาศงานศพของคุณพ่อชุวงชนะ อายุ เก้าสิบสาม ปี หรือว่าลุงชุ ซึ่งได้ถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา แกอยู่แถวแถวชุมชนบ้านตีนวัด แถวแถววัดควนลังนั่นแหละครับ งานศพงานนี้ลุงชุแกสั่งไว้ห้ามเศร้าเอาที่แกชอบเพราะนอกเหนือจากดอกไม้ธูปเทียนและก็พวงหรีดแล้วยังมีการจัดซุ้มผลไม้และพืชผลทางการเกษตรหลายชนิดเอาไว้ในศาลาตั้งศพด้วยนะครับ มีทั้งส้มโอหอมควนลังทุเรียนกระท้อนมังคุดส้มแขกสตอดอกดาหลา และก็ยังมีรถจักรยานสามล้ออีกหนึ่งคันครับที่แกปั่นเล่นเป็นประจำ และก็ยังมีซุ้มภาพถ่ายของลุงชุสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่เป็นภาพถ่ายกิจกรรมที่ลุงชุชอบทำเสมอนะครับ ทั้งถ่ายกับพืชผลทางการเกษตรที่แกปลูก ถ่ายเวลาอ่านหนังสือพิมพ์เวลากินยาดอง ซึ่งจะกินเป็นยาก่อนอาหาร ถ่ายตอนปั่นจักรยาน ไปกับเมียที่แกชอบเรียกว่าอีสาว และก็ถ่ายกับรูปถ่ายที่แกเตรียมไว้ในงานศพแกเองนะครับ เราไปคุยกับป้าบุญสมวงชนะอายุ เจ็ดสิบเก้า ปีภรรยาของลุงชุ ป้าบุญสมบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในงานศพนี้เป็นสิ่งที่ลุงชุรักและชอบมาก แกชอบทำสวน และก็พืชผลทางการเกษตรที่นำมาจัดซุ้ม แกก็ปลูกเองกับมือ ซุ้มภาพถ่ายก็เป็นภาพที่แกชอบทำ และแกสั่งไว้ว่างานศพแกต้องไม่เศร้า ต้องเชือดวัวเลี้ยงแขกเลี้ยงเหล้า ลูกหลานก็ทำตามที่แกสั่งไว้นะครับ ไปฟังเสียงป้าบุญสมครับ ป้าครับ
ค่ะ
ช่วยบอกเตมาเตไปของเนี่ยพืชผักผลไม้ที่ว่าไว้ในงานศพนี่ที่ว่าเป็นมาพันธุ์พืชครับ
อ๋อเมื่อก่อนลุงนั้น เขาจบทำสวนเออ เรียนจบเลยก็ไม่ทำไรคือจบอาหารอิสระนะคะถึงอยากทำสวนอะไรเนี่ย ทำสวนกันเนี่ยผลผลิตที่ว่านะคือสวนรักกันอย่างป่าราเป็นรักที่ว่า ไอ้นี่อันเสริมผลไม้ค่ะ ก็มีเนี่ยผลผลิตเด่นเนี่ยในเนี่ยมันเป็นเอามาจากสวนเป็นค่ะ
ถึงกับพอแกเสีย
อืมก็มัน
ก็เลยเอามาตั้ง
อ่ามันดังโชว์ว่านี่ได้เป็นตัวอย่างของคนต่อไปค่ะคือเศรษฐกิจพอเพียงตามในหลวงโลกเอาโลกเอาค่ะ
คือทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่แกปลูกสิ่งที่แกชอบทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ป้าครับ ตอนก่อนแกเสียแกได้สร้างเสียหรือว่าแกได้อะไรเป็นผือไว้มั้ง
ก็โน่นเด็กเด็กเด็กอย่างแข็งแรงดูเตรียมคนเตรียมการไว้เร็วคือว่าโตห้านทบบอกลูกสาวไว้นะว่าห้านทบ พอตัวนวล ให้มาหม้ออาบน้ำคือหม้อกลันคนที่บ้านผูหม้ออาบน้ำมานะหม้อกลันที่อยู่บ้านผูดูแกว่าขนาดนี้ซึ่งก็ในห้านนั้น ให้แม่หัว เลี้ยงหัวเลี้ยงลาวเอ่อให้นกไม่ต้องเครียดแกบอกแก จริงๆเนี่ยแบบ
ถึง ถึงนี่เหมือนรูปท้ายรูปไรแกนี่แกท้ายเตรียมไว้หมดแล้วเหรอ
อ่าดูท้ายแกแกแกทำบุญเก้าสิบปีเก้าปีนี่ก็ให้ใช้รูปตั้งไว้หน้าศพแกแกสั่งไว้เนี่ย
ครับ ก็เลยถูกรูปเลยอะไรสิ่งที่แกชอบที่สุดอะไรมั่งไหม
ใช่ใช่ฮะ
สิ่งที่แกชอบใช่ไหม
ยาดอง <laughs> ทีละเป๊กก็นาน
เออถึงรูปท้ายนี่มันก็ว่าอ่ะสิ่งที่แกชอบตั้งเป้ให้แต่แกได้ตั้ง
ค่ะค่ะค่ะเราตำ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 หมดเลยค่ะ
ครับ สำหรับพิธีฌาปนกิจลุงชุนะครับ จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ที่เมรุวัดควนลัง เริ่มพิธีเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ขอให้ลุงชุไปสู่สุคติไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ แกไปพร้อมกับสิ่งที่แกชอบ สิ่งที่แกได้สั่งเสียไว้ แบบนี้ลูกเมียลูกหลานก็สบายใจครับ